สวัสดีครับอนุวัฒน์ วี เค เขาใหญ่ครับ
ไฟต์เราซ้อมมากี่วัน
ร่วมเดือนครับ
ซ้อมอยู่ที่ค่าย
เพชรหนุ่มน้อยครับ
ก็อยู่ที่ภูเก็ต
ใช่ครับ
มีใครเป็นคู่เป้าซ้อมอย่างนี้ตอนนี้
ก็มีปานเทพ มาเยสวนอะไรเพื่อนเพื่อนในค่ายครับ
ก็คือเพื่ออ่า เพื่อนเพื่อนพี่ในค่ายเขื่อนเนาะตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้วเรา
ยี่สิบเจ็ดครับ
สูงเท่าไหร่ครับ
ร้อยหกสิบห้า
น้ำหนักปล่อยๆตอนนี้
ห้าสิบเก้า
มวยสไตล์ไหนครับ
ฝีมือครับ
วันนี้ต้องมาเจอแอนโลนะ
ครับ
หรือชื่อเดิมชื่อ
กล้องประยักษ์ครับ
อ่าเป็นไงเคยต่อยกันไหม
ไม่เคยครับ
ครั้งแรกเลยศึกษาเกมมาต่อยเขายัง
ครั้งแรก ศึกษาแล้ว
เขามวยสไตล์
ฝีมือครับ
วันนี้มาเจอกันเนาะวางเกมวางแผนให้ดี
ครับ ก็ตามสไตล์ครับเรื่อยๆ
อ่ะ มีอะไรเดี๋ยวค่อยแก้ไขอุ้ยพบบนเวทีล่าสุดต่อยไปที่
ต่อยที่ภูเก็ตครับ
วันนั้นเป็นไง
ชนะครับ
เวทช่างต่อยหรือปล่อยต่อย
ร้อยสิบเก้า
สองร้อยสิบเก้าวันนี้ต่อยร้อยยี่สิบเนาะ
ครับ
เมื่อเช้ามาเป็นไงลดเท่าไหร่
จุดสี่ครับ
จุดสี่ผ่านเรียบร้อยแล้วร่างกายไฟนี้
เต็มร้อยครับ
สมบูรณ์แข็งแรง
สมบูรณ์แข็งแรงครับ
วันนี้พร้อมเอาชนะใครเหมือนเดิม
ครับ
คุ้มมากี่กิโลไฟนี้
สี่กิโล
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดของเราหลัก
ร้อยกว่า
คนจังหวัด
พัทลุงครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับหน่อย
ก็ช่วยเชียร์ช่วยเป็นกำลังใจด้วยครับจะได้เต็มที่
วัน อ่ะวันนี้คู่เอกด้วยนะขอให้โชคดีผ่อนครับ
ครับ